เจ้าของกิจการหรือเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยจะตกม้าตายเรื่องของ HR หรือการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ คราวนี้ไม่ใช่ว่าการทำออนไลน์แล้วไม่ต้องใช้ใครเลยมีแค่เราคนเดียว ถ้าเราจะทำในลักษณะเป็นเจ้าของคนเดียวโอเคได้ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราทำคนเดียวอ่ะความรวยของเราจะจำกัด บทนี้เป็นบทที่มีความจำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากร่ำรวยเติบโตแบบทวีคูณ เพราะเราค่ะมีเวลาแค่ 24 ชั่วโมง ต่อให้เราทำเต็มที่เราก็ไม่สามารถที่จะทำงานเกิน 16 ชั่วโมงได้ถูกไหมคะ ดังนั้นการที่เรามีทีมงานมา support ทีมงานมาช่วยจะทำให้เราขยายตัวได้เร็วขึ้น แม้จะเป็นธุรกิจออนไลน์หรืออาชีพออนไลน์ เราก็จำเป็นจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ คราวนี้จากโอเค วันเริ่มต้นเราเริ่มจากการทำคนเดียวใช่ไหมคะทำคนเดียวบ้างทำในครอบครัวบ้าง ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนลุกขึ้นมาไลฟ์สดช่วยกันกับลูกกับสามี แต่วันหนึ่งที่ธุรกิจมันขยายตัว เราจำเป็นจะต้องเซตทีมงานมา support คราวนี้เนื้อหาส่วนนี้เฟิร์นเอามาจากประสบการณ์ในการทำธุรกิจของเฟิร์นเลยจากที่เริ่มทำคนเดียวแล้ว เวลาที่เราทำคนเดียวหรือทำกันเองในครอบครัว การที่มันจะขยายตัว มันเป็นไปได้แบบมีข้อจำกัด หมายความว่ายังไง คือถ้าเรายังเป็นระบบเถ้าแก่ทำธุรกิจแบบเองคนเดียวถูกไหมคะ มันจะไม่สามารถที่จะ worldwide ได้จริงๆ แล้วความมหัศจรรย์ของออนไลน์ก็คือมันไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาและระยะทาง แต่เรากับคนในครอบครัวมีข้อจำกัด เพราะเราก็ต้องมีอย่างอื่นที่ต้องทำใช่ไหมคะ ต่อให้ทำสลับกันกับสามี วันหนึ่งที่ยอดขายมันเยอะๆขึ้น เราก็จำเป็นจะต้องเซตเรื่องระบบทีมงาน คราวนี้เฟิร์นใช้คำว่าระบบทีมงาน เพราะเราจะเซตให้เป็นธุรกิจ แต่ในความเป็นจริงมันทำได้ง่ายๆ เพียงแค่เราเข้าใจหลักการนะคะ การที่เราจะเริ่มต้นมีพนักงาน มีลูกจ้าง มีทีมงาน โดยเฉพาะในธุรกิจออนไลน์ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย ควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องใดก่อน เพื่อให้ทีมงานนั้นมา support เรา ไม่ใช่มาเป็นภาระของเราเพิ่มมากขึ้น key อยู่ตรงนี้นะคะ เรามีทีมงานเพิ่มจะต้องช่วยให้เราขยายตัวได้มากขึ้น และจะต้องทำให้เราประหยัดเวลา เอาเวลาของเราเนี่ยไปใช้ทำอย่างอื่นที่จำเป็นมากกว่านะคะ key นะคะ key สำคัญจำเป็นเวลาที่เราจะตัดสินใจเริ่มต้นว่าจะมีทีมงานจะจ้างคนดีหรือเปล่านะคะ เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเลยว่าการที่เรามีทีมงานเพิ่มมากขึ้น วัตถุประสงค์เพื่อขยายงานให้สามารถดูแลลูกค้าเราได้มากยิ่งขึ้น ให้ธุรกิจเราเติบโตได้มากยิ่งขึ้น และเราเหลือเวลาไปทำสิ่งที่สำคัญมากกว่า อันนี้คือ key point ของเรื่องของการวางระบบทีมงาน การวาง เขาเรียกอะไรรูปแบบการทำงานที่จะต้องใช้ทีมงานมาช่วยนะคะมันก็ list ออกมาว่า ข้อดีของการมีทีมงานใช่ไหมคะ 1 ดูแลลูกค้าเราได้มากยิ่งขึ้น เพราะเราตอบแชทคนเดียว ช่วงที่ ad มันปังๆอะค่ะ ลูกค้าเข้าเป็นรายวินาที เซลล์ 1-2 คนไม่สามารถที่จะ support ได้ทัน เพราะ 1 คนต้องใช้ การพูดคุยหลายนาทีกว่าจะปิดการขายได้ถูกไหมคะกรณีที่เราเป็นขายปลีกกับข้อที่ถ้าเรามีทีมงานเพิ่มมากขึ้นมีทีมเซลล์ทีมแอดมินเพิ่มมากขึ้นก็เปิดโอกาสให้เราสามารถรับออเดอร์ได้มากขึ้นรวมถึงว่าจากเดิมที่เราทำเองในครอบครัวเป็นทั้งดาราออกมานั่งไลฟ์สดขายของเป็นทั้งคนขึ้นรหัสคนแพ็คคนจัดส่งคราวนี้เราทำทุกอย่างพอจำนวนลูกค้ามันเยอะขึ้นเราจะเหนื่อยและทำไม่ไหวเราก็เลยจำเป็นต้องหาทีมแอดมินมาหาทีม marketing graphic design มาเพราะเราแค่แบ่งงานให้คนอื่นทำแบ่งงานให้คนอื่นทำเราเหลือเวลาไปหาลูกค้าอย่างเดียวโอเคไหมคะอีกอันนึงก็คือเวลาที่เราจะรับตำแหน่งไหนอย่างเฟิร์นทำโรงงานผลิตอาหารเสริมมาก่อนดูแลโรงงานเนี่ยหลักๆเป็นเรื่องคนกับเครื่องจักรเป็นเรื่องบริหารการผลิตถูกไหมคะคราวนี้มันจะมีคำคำหนึ่งที่เรียกว่าคอขวด คอขวดพูดง่ายๆก็คืองานมันกองมันกระจุกตัวมันอั้นอยู่ตรงจุดไหนเราจำเป็นจะต้องจัดการจุดนั้นเพื่อให้งานมันโฟลว์มันหมุนเร็วยิ่งขึ้นสมัยก่อนอย่างเช่นงานออนไลน์นะคะออนไลน์ส่วนใหญ่แล้วจะกระจุกตัวอยู่2ส่วนนั่นก็คืองานตอบแชทกับงานแพ็คส่งของถูกไหมคะคราวนี้เราจะต้องมาดูว่าระหว่างตอบแชทกับแพ็คส่งของเนี่ยเราอันไหนที่เราไม่ไหวหรืออันไหนที่จ้างเขามันเบางานเรามากกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเริ่มทำธุรกิจออนไลน์อะค่ะสิ่งสำคัญตำแหน่งแรกๆที่ควรจะเพิ่มนั่นก็คือตำแหน่งตอบแชทแอดมินตอบแชทแอดมินเซลที่ออฟฟิศเรียกแอดมินเซลนะคะหรือเซลขายในการตอบแชทนี่แหละกับอีกแผนกหนึ่งคือแผนกแพ็คจัดส่งของเพราะอะไรเพราะว่าบางทีอะค่ะถ้าคนแพ็คออเดอร์เยอะๆนะคะวันหนึ่ง 400-500 ออเดอร์อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้จัดระบบตรงส่วนเนี้ยคนรับยอดรับมาเยอะแต่คนแพ็คของไม่มีประสิทธิภาพหรือตอบไม่ทันมันก็จะเกิดการส่งผิดส่งถูกอย่างที่บอกคนทำเป็นธุรกิจคราวนี้ถ้าการส่งผิดถูกนั้นมันมีจำนวนมากมีการตีกลับกลับไปกลับมาเสียค่ากลับไปกลับมา50 บาทต่อออเดอร์คูณ100 ครั้งต่อเดือนเป็นเท่าไหร่ 5,000 บาท 5,000 บาทนั้นควรจะมาเป็นกำไรเพราะฉะนั้นเฟิร์นถึงเน้นว่าเวลาที่เราจะเพิ่มทีมงานหาคนมาช่วยเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูว่าตำแหน่งไหนที่เป็นคอขวดซึ่งหลักๆส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคอขวดอยู่ที่คนตอบแชทกับคนแพ็คส่งของคราวนี้ถามว่าเราต้องจ้างงานเยอะเลยไหม ต้องดูความพร้อมของเราอย่างของเฟิร์นทีมงานถ้าเทียบกับที่อื่นถือว่าเยอะแต่ถ้าเทียบกับธุรกิจเดิมของเฟิร์นโรงงานผลิตพนักงานเป็นร้อยนะคะแต่พอมาทำออนไลน์เนี่ยพนักงานเหลืออยู่หลักสิบไม่เกิน20คน เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวออนไลน์เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถเอาระบบ support เข้ามาช่วยได้อย่างตอบแชทเนี่ยสามารถจะใช้ bot เข้ามาช่วยได้บางส่วนนะคะเน้นย้ำว่าบางส่วนเพราะจริงๆแล้วการปิดการขายเนี่ยคนชอบคุยกับคนมากกว่าก็ใช้บางส่วนเป็น bot บางส่วนเป็นคนใช่ไหมคะเราก็จะ save ต้นทุนเรื่องคนเข้าไปได้อีก อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการแพ็คการจัดส่ง ปัญหาที่เฟิร์นเคยเจอในเรื่องการแพ็คการจัดส่งนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของหนึ่งส่งของผิด 2ส่งเลข tag ไม่ทัน เราก็จะใช้ระบบเข้ามาช่วยในการแพ็คการส่งของเนี่ยทำให้โอกาสผิดพลาดน้อยลง เพราะฉะนั้นคนแพ็คของที่ออฟฟิศเฟิร์นจริงๆจะมีแค่ 2-3 คนไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเรามีการใช้ระบบเข้ามาช่วย ตำแหน่งที่เป็นคอขวดเราเลือกมาจ้างตำแหน่งนั้นๆก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการแบ่งทำให้เรามีเวลาไปทำสิ่งสำคัญมากยิ่งขึ้น อย่างบางคนนะคะไลฟ์สดตลอดทั้งวัน แล้วการไลฟ์สดเนี่ยใช้พลังงานมาก ต้องนอนดึกกว่าจะมาตื่นเช้า ถ้าเรารอเราตื่นแล้วเราค่อยมาแพ็คของส่งออเดอร์ก็จะช้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่างงานยกตัวอย่างเช่นงานที่ออฟฟิศเฟิร์นเนี่ยจะ run ตั้งแต่8โมงเช้าเลยทั้งโรงงานทั้งออฟฟิศออนไลน์ เพราะว่าออเดอร์ที่เกิดจากเมื่อคืนเซลล์ขายดึกใช่ไหมขายถึง4ทุ่มบางที5ทุ่ม6ทุ่มเที่ยงคืน แล้วแต่ช่วงมีโปร จะรอให้เซลล์ขึ้นมาแพ็คของขายตอนเช้าอ่ะคือแพ็คของส่งตอนเช้ามันคือไม่ทันเพราะเบอร์ด้วยถูกไหมก็จะมีฝ่ายทำบิลจัดส่งอีกแผนกหนึ่งที่มาทำบิลมาจัดส่งแล้วก็ส่งของไป แปลว่าครึ่งหนึ่งนอนเร็วที่บริษัทนะคะ ครึ่งหนึ่งนอนเร็วเพื่อที่จะตื่นมาทำงานตอนเช้า8โมง อีกส่วนหนึ่งนอนดึกเพื่อที่จะเข้างานได้สายหน่อย แล้วทำหน้าที่ในการขายอย่างเดียว แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราจำเป็นจะต้องแบ่งงานให้มันชัดเจน ความรับผิดชอบให้มันชัดเจน ไม่งั้นคนแพ็คกับคนส่งของเนี่ยทำงานควบกะ พูดง่ายๆควงกะเขาเรียกควงกะนะคะ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยทำได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างการจัดเวรเซลล์ของที่บริษัทเฟิร์นของออฟฟิศเฟิร์นนะคะ ก็จะมีสลับไขว้วัน วันนี้โอเค คนนี้นอนดึก วันพรุ่งนี้คนนี้นอนดึกสลับกันหยุดนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการกำหนดตำแหน่งหน้าที่ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด เพื่อป้องกันความผิดพลาด เพราะมนุษย์ถ้าเหนื่อยล้าหรือเบลอเกินไปจะเกิดความผิดพลาดขึ้น และความผิดพลาดนั้นที่มันสะสมหลาย ๆ ครั้ง บางครั้งมันมีราคาแพงกว่าต้นทุนหรือว่ากำไรที่เราได้รับซะอีก อันนี้คือเรื่องการบริหารคนบริหารทีมงานนะคะ คราวนี้เฟิร์นจะบอกว่าการทำให้เป็นธุรกิจนะคะ ก็คือจะต้องชัดเจน คราวนี้ธุรกิจจะต้องชัดเจน ชัดเจนเป็นกิจจลักษณะหมายถึงเราจะรวยเพิ่ม ถ้าวันนี้เราตอบแชทตอบออเดอร์คนเดียวบอกว่าโอ๊ยเราไม่ต้องจ่ายค่าพนักงาน ไม่ต้องจ่ายค่าเซลล์ไม่ต้องจ่ายค่าคอมด้วย เราทำเองนั่งทำเองไลฟ์เสร็จก็ไปตอบแชทไปได้ไม่ได้ แต่ว่ากำลังในการรับลูกค้าของเราอะค่ะ เฟิร์นเคยดูเขาเรียกสถิตินะคะกำลังในการรับลูกค้าของเซลล์1คนเต็มที่คือได้ประมาณ 500,000 บาท ลูกค้าปลีกนะคะ ลูกค้าปลีกออเดอร์ละ 600 ออเดอร์ละพันเนี่ยเต็มที่ 1 คนกำลังในการรับของเขาเนี่ยคือประมาณ 500,000 บาท 500,000 บาทหารด้วย 500 เท่าไหร่ ประมาณ1,000ออเดอร์ใช่ไหม1,000ออเดอร์ต่อเดือนในการตอบแชทตลอดขายตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ 500,000 คูณหลาย ๆ คน เราก็จำเป็นจะต้องเพิ่มทีมงานเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เคยมีดึง stroke เหมือนกันอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะปั่นยอดบิวเขาให้เขาเกิน 500,000 ปรากฏว่าเขารวนไปหมดเลย พอรวนปุ๊บรอบถัดไปยอดเขาได้ไม่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่ากำลังในการตอบแชทของคนคนหนึ่งหรือดูแลลูกค้าเนี่ยทั้งหมดต่อเดือนแล้วเขากี่ออเดอร์ เท่าที่เก็บสถิติมาประมาณ1,000ออเดอร์นะคะ อันนี้ออเดอร์ลูกค้าปลีกนะ ไม่นับลูกค้าตัวแทน เพราะตัวแทนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวแทนจะใช้เวลาในการสั่งซื้อเป็นรอบและคุยนานยิ่งขึ้น แต่ถ้าแอดมิน1คนเนี่ยสามารถที่จะรับออเดอร์ให้เราประมาณ1,000ออเดอร์ต่อเดือนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าของเราราคาถูกราคาแพงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเกินกว่านั้นคือเขาจะเริ่มไม่ไหวแล้ว เราอยากได้เงินเพิ่ม อยากได้ยอดเพิ่ม เราก็ต้องเพิ่มทีมงานส่วนนั้น อยากได้คนละ 500,000 ใช่ไหมอยากได้ 5 ล้านก็เพิ่มเป็น 10 คน โอเคไหมคะ หรือถ้าไม่ 10 คนก็ใช้ 5 คนครึ่งนึง อีก 5 นึงเป็นเรื่องของระบบ support ระบบ support เป็นซอฟต์แวร์มาช่วยนะคะ